ตอนอัลเฟียถูกล้อม
ทางที่ดีที่สุดสำหรับรับมือกับคลื่นเสียง แค่แปลงร่างเป็นทอสโซโล่หูตึง
ลาก่อนนะคะศาสตราจารย์
ฮะ
เป็นยังไงบ้างอะ
เครียดสุดๆเลยเรายังไม่ได้ยินข่าวแบรนดอนเลยนะเบื่อที่สุดเลย เราทิ้งเขาไว้ที่อิเล็กตีออนกับพวกทหารนั่น
ไม่ต้องห่วงผมสเตลล่า ผมไม่เป็นไร
<laughs> ไม่ต้องห่วงสเตลล่าฉันว่าสกายคนดูแลเขาอย่างดี
นี่ฟอร่าช่วยทำชาดีๆให้หน่อยสิอะไรก็ได้ที่ทำให้สดชื่นผ่อนคลาย
<laughs> ได้เลยจ้า เสร็จแล้ว
เธอสองคนไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกนะพวกเธอเนี่ยทำดีที่สุดแล้วเธอทำลายคำสาปให้กับสกายไงล่ะ
ฟังนะเราไม่รู้หรอกเทคนาไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า เรากลับไปที่นั่นไม่ได้จนกว่าจะรู้ว่าที่นั่นเรียบร้อย ใช่ครั้งสุดท้ายที่ไปเขาคงเขี่ยเราออกมาเพราะอยู่ในบัญชีบุคคลอันตรายนะสิรู้มะ
ถ้ามีข่าวคืบหน้าอะไรพวกเธอคงได้รู้ก่อนแน่
ฟังนะฉันแน่ใจว่าทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยเอาล่ะดื่มให้หมดนะบลูม
ฮะ
แอนดรอสดาวแห่งน้ำมีทะเลมากมายมหาสมุทรที่ยิ่งใหญ่ ทำไมที่นี่มันช่างน่าเบื่อแบบนี้นะตอนแรกว่าจะอยู่สักพักตอนนี้ไม่แล้ว เราต้องไปจากที่นี่เราต้องหาที่ดีๆกว่านี้ พวกเธอว่าไหมล่ะ
เราไปอยู่ที่เดิมกันก็ได้นี่นาจริงไหม
มุดอยู่ใต้ดินเหมือนตัวตุ่นน่ะเหรอไม่เหรอ
เราต้องการที่ใหญ่ๆและคลาสสิกหน่อย
สนใจปราสาทโบราณแต่ไปด้วยประวัติศาสตร์ของแม่มดไหมล่ะยกตัวอย่างเช่นปราสาทคลาวทาวเวอร์
โรงเรียนของแม่มด น่าสนใจนี่ เอ้า มันถูกคุ้มครองด้วยเวทมนต์ต่อต้านกับศาสตร์มืดแบบนี้เล่นยากเหมือนกันนะนี่
ก็เหมือนกลับบ้านนั่นแหละนะ
ใช่ยกเว้นอาจารย์กริฟฟินเขาไม่อยากจะต้อนรับเราสักเท่าไหร่หรอก
กริฟฟินเพื่อนเก่านักเรียนคนเก่งแห่งคราวทาวเวอร์ ฉันมีเรื่องบางอย่างต้องคุยกับเธอ อ๋อใช่ เรื่องมันยาวแล้วจะเล่าให้ฟังทีหลัง บางทีน่าจะเป็นเล่าที่หน้าเตาผิงใหญ่ในคลาวทาวเวอร์นะหลังจากที่ข้ามประตูนี้ไปฉันก็เข้าใกล้การจะเป็นพ่อมดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในมิติเวทมนต์
นี่ดูนั่นสิ เราทิ้งไว้อย่างนั้นไม่ได้นะเราจะต้องไปช่วยเขา เข้ามาสิ อย่ากลัวเลย มาสิ ทางนี้เข้ามาทางนี้สิ ดีมาก ไม่ต้องกลัวนะ ไม่เป็นไรแล้ว
ฉันไม่ได้กลัวสักหน่อย ตอนนี้เธอต่างหากล่ะที่ต้องกลัวนะ
เกิดอะไรขึ้นนะคุณเป็นใคร ถอยไปนะ ถอยไป
เวทมนต์จะไม่ได้ผลเมื่อคนข้างในเปิดรับคนจากด้านนอก เมื่อเธอต้อนรับฉันเวทมนต์ก็เสื่อม ความใจดีของแม่มดเป็นเรื่องที่อันตราย รู้เอาไว้นะเด็กๆคราวหน้าเธออาจจะได้เจอกับหมาป่าในคราบกวาง ยินดีที่ได้พบอีกสหายจำจะได้หรือเปล่า
กล้าดียังไงมานับฉันเป็นเพื่อนนะ
อย่าพยายามเลยดีกว่านะกริฟฟินแบบนี้มันไร้ประโยชน์ ฉันฝึกมาเยอะตอนอยู่ในโอเมก้าไดเมนชั่นฉันแข็งแกร่งขึ้นและมีพลังมากกว่าเก่าด้วย
นี่มันโรงเรียนของฉันนะวาวทอออกไปซะ
<laughs> เสียใจกริฟฟินคลาวทาวเวอร์เป็นของฉันแล้วล่ะ
เดอะทริกส์นี่นะ
พวกเธอมาทำอะไรที่นี่เธอไม่ใช่นักเรียนของเราแล้วนะ
คงไม่ใช่หรอกที่นี่เป็นของเรา
วาวทอ
กริฟฟินถูกจับแล้วถ้าไม่อยากถูกจัดการ มาร่วมมือกัน จงรับเครื่องหมายแห่งวาวทอ คลาวทาวเวอร์และเวทมนต์ลับที่เธอเคยครอบครองตอนนี้เป็นของฉันแล้วชัยชนะนี่มันดีจริง
ๆนายต้องชดใช้วาวทออย่างคนทรยศสามคนนั้นก็เหมือนกันนะ
จะพูดอะไรก็ตามใจพูดมากก็เหนื่อยเปล่า
เขาก็ทรยศเหมือนเธอนั่นแหละกริฟฟิน
ไม่จริง
งั้นเหรอ เราเคยต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กัน ภายใต้คำสั่งของสามแม่มด เจ้าแห่งแม่มดทุกคน พวกเราเรียนศาสตร์มืดมาด้วยกันเราไม่มีความกลัวอะไร เราได้รับคำสั่งให้จัดการทุกคนในมิตินี้ และทุกอย่าง ก็กำลังดี จนกระทั่งเธอหนีไปร่วมมือกับศัตรูของเรากองทัพแห่งแสง ใครกันล่ะ และฉันก็เจ็บปวดมากที่เธอสู้กับฉัน
ฉันทำตามเหตุผลนะ ฉันพยายามที่จะไม่ทำผิดอีกนะ
เธอมันคนทรยศกิฟฟิน เพราะอย่างนี้เธอถึงถูกจองจำเอาไว้ไง เธอเป็นคนแรกที่โดน ฉันจะไปจัดการคนอื่นอีก และฉันจะไม่ยอมหยุดจนกว่ากองทัพแห่งแสงจะถูกจับกันหมดทุกคน
แปลกจัง วิสกิตไม่ได้สร้างพายุนะ เมฆนั่นก็ดูดำเกินไปงั้นคงต้องรีบเปิดบาเรียแล้วล่ะ
แย่แล้วพายุมาเหรอ
ฝนกำลังจะตกอะ ไม่ต้องห่วง บาเรียของเราไม่ได้แค่กันสาดมืดเท่านั้นนะ ยังกันฝนได้ด้วย
ฉันรู้อยู่แล้วว่าต้องไม่ใช่พายุธรรมดา
แม่มดจากคลาวทาวเวอร์
ทำไมถึงเล่นงานเราล่ะฉันคิดว่าเราเป็นมิตรกันซะอีกอะ
อาจารย์ฟรากอนด้า
ฉันคิดไว้แล้วแสงพวกนั้นมาจากแม่มด วาทอเป็นคนทำเขาทำแบบนี้เสมอ รีบไปหาเด็กเขาต้องการให้เราช่วยแล้วเราก็เช่นกัน
ฟรากอนด้า
ไม่เป็นไรหรอกไปได้แล้วทั้งสองคนรวบรวมแฟรี่เตรียมตั้งรับเร็วเข้า วาทอ
เจอกันอีกแล้วฟารากอนดาแต่คราวนี้เธอไม่มีนักรบและผู้วิเศษจากกองทัพแห่งแสงช่วยแล้ว
นายใช้เวทมนต์ควบคุมเด็กๆในคลาวทาวเวอร์
ก็ฉันเก่งเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอด้วยความร่วมมือของเธอฉันก็จะได้เวทมนต์ลับจากอัลเฟียพลังสูงสุดเวทมนต์ลับฉันจะใช้มันเพื่อสนองความต้องการเป็นพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่
ไม่มีทาง ได้ยินที่ฉันพูดไหม ไม่มีทาง
โอ้ยนั่นดูสิ อาจารย์ใหญ่กำลังต่อสู้กับวาล
ถึงเวลาที่หมอน่าจะต้องหมดฤทธิ์แล้วล่ะ
อาจจะเจ็บนิดหน่อยนะฟารากอนด้า เธอแก่ลงไปมากฟารากอนด้าเมื่อก่อนเธอไม่เคยโดนใครเล่นงานง่ายอย่างนี้นี่นะ
ถึงฉันจะแก่แต่ฉันก็ป้องกันตัวได้เสมอ
กริฟฟินเสร็จฉันไปแล้วคราวนี้เธอเองก็เหมือนกัน
ถ้าทำอะไรเธอแล้วก็ฉันจะเล่นงานนาย
เฮ้ย
นี่เราต้องหยุดพวกนี้ให้ได้ เดี๋ยวเข้าพวกเรา
Magic Wings
Magic Wings
มาสิมาสวิง Energy เรามีสร้าง Magic Power เราต้องสู้ผู้ร้ายใช้ชื่อว่าทริคลุยเลยเรามาลุยเลย Wings Wings
Enchanted
Enchanted Magic ในกายเธอ พลังในใจเธอ อยากให้เราได้อีก เราต้องใช้ power of wings กำจัดทริค
โอ้ย Magic Shield Sound Wave Glitter Dust
ไวบีม
เลล่าดูนั่นสิ อาจารย์ฟลากอนด้าคงอยู่ในป่านะ เลล่า เดี๋ยวสิเธอจะไปไหนเนี่ย
เราต้องทำอะไรสักอย่าง ปล่อยให้เธอรับมือวอนทอคนเดียวไม่ได้หรอกนะ
เราต้องอยู่ที่นี่นะ อาจารย์ฟลากอนด้าน่ะต้องรับมือได้แน่
มันเกิดอะไรขึ้นอะ เขาจัดการเธอแล้วนะสิเหมือนกับที่เราจัดการเธอ
อย่ากลัว อยู่ร่วมกลุ่มกันเอาไว้จำเอาไว้ให้ดีว่าตัวเองเป็นใคร เธอเป็น fairy fairy ไม่เคยกลัวแม่มด พวกเธอตามพาลาเดียมไป
แยกย้ายกันไปตามจุดต่างๆ เราต้องสร้าง barrier ขึ้นใหม่เนอะ
เราต้องไล่พวกแม่มดไปให้หมด ใช้เวทมนต์ทั้งหมดที่มี เราต้องการพวกนั้นให้ไกลจากหอคอยของเรา เราจะต้องปกป้องเวทมนต์ลับเอาไว้ แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม
เวทมนต์ส่องแสงในเวลาค่ำคืน ส่งความมืดกลับคืนออกไป จัดการปีศาจคุ้มครอง fairy เริ่มรวมพลังได้
บาเรียอันใหม่เหรอ
ไม่เท่าอันเก่าหรอกนะ
ส่งมือมาสิ
ทุกคนประจำตำแหน่งไว้ ยังไม่เสร็จแค่นี้นะเราต้องทำให้มันแข็งแกร่งกว่านี้ไม่งั้นแม่มดอาจจะทำลายได้อีก
โจมตีบาเรียเรียกให้พวกแฟรี่สนใจนะ
ในขณะที่พวกเราเข้ามาด้านในขโมยเอาเวทมนต์ลับได้สบายๆเลยล่ะ
บาเรียแข็งแรงใช้ได้เก่งมากเด็กๆ
แบ่งเป็นสองกลุ่มตรวจตราในโรงเรียนอย่าให้แม่มดเข้าไปถึงหอคอยได้อย่างเด็ดขาด
เราจะไปทางปีกขวาเธอไปทางซ้าย
เอาล่ะฉันกับเลล่าจะไปช่วยกันข้างนอกทำบาเรียต่อต้านพวกนั้น
เธอได้ยินหรือเปล่าไปดูกันเถอะ
นั่นสิไปดูกัน ไป
อะไรเนี่ย เดอะทริสมาที่นี่ได้ยังไง
จับแฟรี่เนี่ยง่ายจริงๆรอบหน้าเอาใหม่นะ
ฉันกาลาเลียเจ้าหญิงแห่งเมโลดี้พวกเธอยอมแพ้ดีกว่านะ
พวกราชวงศ์เหรอโอ้ตื่นเต้นจังพวกเธอว่าไงอะ
อย่าทำเป็นล้อเล่นเลยพลังของฉันจะทำให้แย่นะเฮ้ย
ฮะ
พอสักทีแม่เจ้าหญิง
ถ้าไปไหนไม่ได้ถ้าเราไม่อนุญาตยายเจ้าหญิง
ถ้าเธอไม่อยากเป็นไอศกรีมพาเราไปที่หอคอยเดี๋ยวนี้
ที่นี่ก็เงียบเหมือนกันน่ะ
มีคนอยู่ด้านโน้น
กลุ่มของกาลาเทียใช่ไหมะ
ฉันรู้สึกถึงอะไรแปลกๆเดี๋ยวฉันก็รู้สึกเหมือนกันน่ะคล้ายๆกับแรงสั่นสะเทือนรู้สึกเหมือนมีใครกำลังเรียกอยู่เลย
เวทมนต์ของออฟเฟียกำลังจะเป็นของเราแล้วถ้าหากว่าเจ้าหญิงน้อยของเราไม่พาไปผิดทางแบบนั้นน่ะมันผิดมหันต์เลยนะ
ถึงแล้ว ในที่สุด
ฉันได้ยินชัดแล้วกาลาเทียเธอใช้พลังส่งแบบเบาบางคงเป็นสัญญาณฉุกเฉินสำหรับเธออย่างที่พวกเราใช้กันในเมโลดี้ไง เธอกำลังตกอยู่ในอันตรายนะ ทิกส์จับเธอเอาไว้อยู่ในโรงเรียนด้วยนะ
ประวัติศาสตร์ของมิติเวทมนต์
ทั้งยาพิษและเวทมนต์ของสุดยอดทั้งนั้นเลยอะ
ไหนดูหน่อยสิ
ระวังนะ
โอ้
หยุดเดี๋ยวนี้นะแฟรี่ ไม่นะปีกฉัน
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับเราเข้าใจไหม
โอ้โอ้
อย่ายุ่งกับเธอ
ขอโทษทีนะวันนี้ฉันไม่มีเวลาจะจัดการเธอน่ะ เสียใจที่ไม่ได้อยู่เล่นด้วย
ระวัง เอาอย่า
ชอบอ่านหนังสือใช่ไหมเอาเลยได้โอกาสแล้วนี่
นิวทรไลซ์
เจ้าหญิงนี่ฉันเองมิวซ่าจำได้ไหม ฉันก็มาจากเมโลดี้ ไม่ต้องห่วงกาลาเทียฉันปกป้องเธอเอง
จบตรงนี้เลยแล้วกัน
จบตรงนี้เลยแล้วกัน Power Shield
ฟอร่าจัดการที
จัดการพวกนั้นเลยฉันจับเขาเอง
Dragon Fire
พอได้แล้ว ถ้าเราเอามนต์คาถากับหนังสือไปไม่ได้พวกเธอก็เหมือนกัน
ไม่นะดาซี่
เจ้าไม่
รีบไปกันดีกว่านะ ฉันจะพยายามดับไฟด้วยใบไม้ ไม่ได้ผลนะคาถาไฟของศาสตร์มืด
ฉันจะใช้พลังย้อนกลับ ไฟจงมาหาฉัน เดี๋ยวเฮ้ย ไฟของแม่มดแข็งแกร่งมากเราไม่มีทางหยุดมันได้เลย เร็วเข้ารีบหนีออกมาเฮ้ยเร็วสิ เดี๋ยวก่อนจะไปไหนเล่า
หนังสือเวทมนต์เราต้องเอามันออกมานะ ไม่อยากให้ปีกของฉันต้องเสียเปล่านะ
เจ้าหญิงกาลาเทีย มิวซ่ายา ไปไม่ไหวแล้ว
ทิ้งฉันไว้ที่นี่ไปสิ
ไม่มีทาง
ฮะ
ฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Enchanted, oh, Enchantix, Magic ในกายเธอ พลังในใจเธอ Enchantix Power ที่เธอมีใส่เต็มที่ที่คนผ่าน อย่าให้แล้วไปได้นานกำจัดมันคนผ่านทริกอย่าให้แล้วได้อีกเราจงใช้ power of wings กำจัด tricks
เยี่ยมมากเลยมิวซ่าเธอเปลี่ยนร่างสูงสุดได้แล้ว fairy ที่แท้จริง
Enchantic ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นฉันจะหยุดไฟพวกนี้ได้ Fairy Dust แล้วก็ Fairy Dust สำหรับเธออีกหน่อย ปีกเธอโดนสาดมืด ฉันสามารถรักษาให้ได้แล้ว
ปีกฉัน ขอบใจมิวเซอร์
เฮ้ย
เราทำได้
เราทำได้เย้
เย้
ในที่สุดพวกนายก็ไป
ในที่สุดไป
ฮะ
เย้
อ๋อ
เย้ ทำได้แล้ว
ตอนนี้ฉันก็อยู่ใน Enchantix เหมือนกัน
เหมือนอย่างที่ฟารากันดาพูดอะเมื่อเธอตั้งใจที่จะช่วยกาลาเทียเธอก็จะได้พลังใหม่
ปีกนะเข้ากับเธอมากเลยทำให้เธอดูดีด้วยนะเธอเก่งมากเลยเด็กๆเธอช่วยหนังสือในห้องสมุดเธอรักษาโลกของฉันเอาไว้เราซ่อมที่เสียหายเล็กน้อยได้และหนังสือก็ไม่หายด้วยแม่ขอบใจมากเลยนะจ๊ะเด็กๆขอบใจมากๆเลย
ฉันด้วยนะขอบใจมากถ้าไม่ได้เธอช่วยเดอะทริกก็คงเอาหนังสือของเราไปหมดล่ะเป็นเพราะพวกเธอจริงๆฉันภูมิใจมาก
เราไม่ได้ทำอะไรมากกว่าคนอื่นเลยค่ะที่เราชนะในวันนี้น่ะเพราะว่าเราช่วยกัน
ถึงวันนี้เราจะชนะได้แต่เราก็ไว้ใจอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าอาจารย์ใหญ่ได้หายตัวไปแล้ว
รู้ละว่าภารกิจครั้งต่อไปเราคืออะไรตามหาฟารากอนดาไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน